ถ้าหากคุณเห็นธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเป็นเหมือนของเล่นเนี่ย ก็เหมือนคุณกำลังเหยียบข้ามศีรษะของพระพุทธเจ้าไปอยู่ ข้อนั้นเพราะอะไร ธรรมะนี่สาวกแสดงได้โยม แต่วินัยพระพุทธเจ้าเท่านั้นบัญญัติ สาวกบัญญัติวินัยไม่ได้
และใช้อะไรบัญญัติโยม สัพพัญญุตญาณ สัพพัญญุตญาณแรกมาด้วยอะไร ศีรษะยิ่งกว่าผลมะพร้าวในชมพูทวีปด้วย อาตมาก็เลยบอกว่า ถ้าหากพวกท่านเห็นธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าว่าเป็นเรื่องไร้สาระเนี่ย พวกท่านก็แสดงว่ากำลังเหยียบข้ามศีรษะของพระพุทธเจ้าอยู่ พวกท่านจงรู้ไว้ อาตมาจะพูดบ่อยมาก ไม่รู้ว่าเขาจะเบื่ออาตมาหรือเปล่า ก็คงจะเบื่อบ้างเลยนะ แต่ก็จะพูดเรื่อยๆ นะ ร้อยครั้งพันครั้งอาตมาก็จะพูด พูด ตอนนี้เขายังไม่ยินดี ไม่จริงใจในการจะรักษาธรรมวินัยก็ช่างเขา แต่เขาจะต้องได้ยินคำนี้จากอาตมาตลอดไป จนกว่าอาตมาจะไม่อยู่แล้ว อาตมาจะพูดเรื่อยๆว่า ธรรมวินัยเนี่ย คุณจะเห็นเป็นของเล่นสิ ไม่ใช่ว่าอยากทำก็ทำ อยากประพฤติตามก็ประพฤติ ไม่อยากประพฤติก็ไม่ประพฤติ ไม่ได้ พระพุทธเจ้าเสียสละมาก เราก็ต้องแสดงออกหน่อย และก็ต้องนำไปเผยแพร่บอกกล่าวต่อ นะ โดยวิธีการใดวิธีการหนึ่ง อย่างฆราวาสญาติโยมบางทีอาจจะไม่ได้มาศึกษาเหมือนครูบาอาจารย์ใช่ไหม ก็อาศัยการนำธรรมะนั่นแหละ ปัจจุบันนี้มันมีโลกโซเชียลเนาะ แชร์ต่อ แชร์ธรรมะให้คนนี้คนนั้นได้ฟัง ส่วนครูบาอาจารย์ก็ทำหน้าที่กล่าวธรรมะเผยแพร่ธรรม